สวัสดีค่ะ หาคู่กับพี่บีค่ะ บริษัทจัดหาคู่ High End Bangkok Matching นะคะ เทปนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง ผู้ชายคิดยังไงกับผู้หญิงที่ เรียกยังไง พอดีจะมีคนชอบถามแล้วก็ใช้คำนี้ค่ะก็จะว่าคิดยังไงกับผู้หญิงจน ก็คือบีเปลี่ยนเป็นผู้ชายคิดยังไงกับผู้หญิงที่ยังไม่ ยังฐานะไม่ดีนะคะยังไม่มีบ้านไม่มีรถแล้วกันนะคะอ่ะ จากในบริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching นะคะทุกสายทุกไลน์ทุกอีเมลที่ติดต่อเข้ามาเราจะถามว่าโปรไฟล์เขาเป็นแบบใดและสเปคของเขาคือแบบใดอ่ะนะคะทำให้บีมาตอบได้เนาะถ้างั้นบีจะตอบว่าผู้ชาย คิดยังไงกับผู้หญิงจน ทีนี้ บีเอาภาพรวมก่อนนะคะผู้ชายนะคะส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้สนใจว่าผู้หญิงรายได้เท่าไหร่นะคะ ที่เห็นประจำเลยโดยเฉพาะผู้ชายที่มีฐานะมากๆก็จะบอกว่าผู้หญิงรายได้สัก 20,000 บาทต่อเดือน 40,000 บาทต่อเดือนก็พอแล้วค่ะแต่ว่าถ้าจะมากกว่านั้นมันก็เป็นโบนัสสำหรับเขาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบหาน้อยค่ะที่จะมาบอกว่าขอรายได้ 100,000 200,000 300,000 ผู้ชาย ไม่ค่อยเห็นผู้ชายขอรายได้ผู้หญิงเป็นแสนนะคะผู้ชายส่วนใหญ่ขอรายได้ผู้หญิงอยู่ที่ 20,000 นะ 20,000 กับ 40,000 นานทีจะมา 70,000 80,000 เพราะว่าถ้าผู้ชายมาหาฝ่ายหญิงที่รายได้ 70,000 80,000 ไม่ได้แปลว่าเขาจะหาคนรวยนะคะ มันแปลแค่ว่าเขาต้องแสดงว่าเขาจะมักจะแบบ เสียเงินไปแล้วกับผู้หญิงไงแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่หาผู้หญิงที่ อะไรนะก็มีเลี้ยงดูตัวเองได้จะได้ไม่มาปอกลอกเขาอีกส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะคะก็นั่นน่ะสรุปผู้ชายส่วนใหญ่แล้วนะคะที่ติดต่อมาเนี่ยค่ะถ้าฐานะดีเลยเนี่ยเขาไม่ได้สนใจผู้หญิงรายได้เท่าไหร่ ก็มักจะบอกแค่ 20,000 บาทต่อเดือนหรือ 40,000 นะคะนานที่จะโผล่มา 70,000 ดังนั้นนะคะคุณผู้หญิงที่ ยังฐานะไม่ดีนะคะต้องการหาคู่อย่าคิดมากบีเข้าใจว่าคุณคิดจุดนี้เพราะอะไรเพราะผู้หญิงเวลาหาคู่หาผู้ชายที่ มั่นคงฐานะรายได้ดี ทำให้คุณคิดว่าผู้ชายก็หาแบบนั้นซึ่งมันไม่ใช่นะคะก็ฟังอย่างนี้แล้วสำหรับผู้หญิงที่ยังไม่มีฐานะก็สบายใจได้นะคะอย่าคิดมาก ผู้ชายเขาดูผู้หญิงที่นิสัยทัศนคติ ดูว่าชอบเขาจริงๆนะคะ แล้วก็ดูว่าอะไรคะ ห่วงใยกัน support กันและกันไม่ทิ้งกันยามยากนั่นคือสิ่งที่ผู้ชายชอบ หาในตัวผู้หญิงแต่ก่อนที่เขาจะไปดูลึกเข้าไปภายในจิตใจเขาดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะพี่พูดหลายครั้งแล้วนะคะเขาจะดูว่าดูแลตัวเองไหม รูปร่างหน้าตานะคะก็ซึ่งบีว่ามันเป็นเรื่องปกติอะก็อย่าไปคิดว่าผู้ชายอะไร ตื้นเขินดูคนที่รูปลักษณ์ภายนอกบีพูดตรงๆว่าผู้หญิงก็ดูเหมือนกันนะคะพูดตรงๆว่าผู้ชายก็ชอบผู้หญิงผิวขาวส่วนใหญ่ ผู้หญิงก็ชอบผู้ชายผิวขาวส่วนใหญ่นะคะบีอันนี้บีพูดจริงๆเลยทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปว่าใครว่าเขาตื้นเขินอะเอาจริงๆผู้หญิงก็หาเหมือนกันนะคะบีอันนี้บีเป็นกลาง บอกได้เลยว่ามันเป็นตามนั้นนะคะค่ะก็บีหวังว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะหาคู่กับพี่บีบริษัทจัดหาคู่ High End Bangkok Matching เทปนี้จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ